ชาวราศีสิงห์ทุกท่านวันนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีสิงห์กันก่อนว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับในเรื่องของ การงานการเงินในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นเรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานที่ท่านทำนั้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จ มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุดหนุนถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขา ก็จะมีเจ้านายคอยช่วยเหลือคอยจุนเจือทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่านคนรอบข้างก็ให้กำลังใจ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นงานจะมีความโดดเด่นอย่างมาก ผิดกับในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นในช่วงนั้นชาวราศีสิงห์นั้นจะติดขัดอยู่เสมอ ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการงานก็หายากเงินก็หายากในช่วงก่อนนั้นถือว่าเอาตัวแทบไม่รอดล้มลุกคลุกคลานมาตลอดบางทีบางครั้งคนที่เคยชอบกัน ก็มีการเบื่อหน่ายหรือว่ามีการ เรียกว่าหันเหแปรปรวนไปบางคนนั้นก็เอาตัวออกห่างจากเรา บางทีเพื่อนฝูงก็ไม่คบเราก็มีบางทีก็ มีคนรงคนรักอะไรหรือว่ามีแฟนในช่วงนั้นก็เปลี่ยนใจในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีสิงห์นั้น ดวงจะไม่ค่อยดีแต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้นั้นชาวราศีสิงห์ก็จะมีโอกาส ได้สิ่งดีๆกลับมาอีกครั้งเนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 8ของเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาก็จะกลับมาฟื้นและจะมา อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาทำ ท่านยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำงานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่โดดเด่นทำแล้วมีชื่อเสียงอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างรับจ้าง หรือจะลงทุนอะไรชาวราศีสิงห์ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยอุดหนุนท่านเรียกว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะดีในเรื่องของการเงินการงานในช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้คนรอบข้างจะช่วยเหลือท่านอยู่ตลอด การลงทุนก็จะมีความโดดเด่นอีกด้วยท่านชอบทำงานส่วนตัว ท่านก็จะมีโอกาสได้ดิบได้ดีอีกด้วยการทำงานส่วนรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาทดแทน ช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีคนคอยสรรเสริญท่านอยู่มากมายบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีบางคนไปสอบอะไรไว้ ก็จะติดอันดับที่ดีๆและจะมีงานทำที่โดดเด่นอีกด้วยถือว่าในช่วงของเดือนกุมภา ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานก็จะหาง่ายการเงินก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเรียกว่าเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียน ท่านหยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสได้แต่สิ่งดีๆคนรักคนใกล้ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ให้กำลังใจ ให้ความคิดเห็นจะทำอะไรก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีสิงห์ก็จะมีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นย่อมเกิดขึ้นได้ บางท่านได้ดิบได้ดีได้รับทรัพย์จับเงินก้อนได้หยิบเงินหมื่นเงินแสน ก็มีถือว่าทำงานก็ดีการเสี่ยงดวงก็ดีโชคลาภก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ แต่เป็นอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 13 อันนี้ชาวราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยเพราะว่าจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกุมจะทำให้ชาวราศีสิงห์มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอันนี้อาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้บ้าง ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายก็จะมีลูกน้องบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมาบ้างไม่มาบ้าง จะทำให้งานของท่านนั้นล่าช้าออกไปได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุม จะมีการกระทบกระเทือนอยู่บ้างการเงินการทองอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับสักหน่อยในช่วงนี้ให้ชาวราศีสิงห์นั้นจงประหยัด และมันอดออมไว้บ้างจะเป็นการดี ในเรื่องของโชคลาภก็อาจจะมีการสะดุดติดขัดอยู่บ้างในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุม การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ยังไม่ค่อยดีในช่วงนี้ท่านหยุดหรือว่าท่านชะลอไปก่อนแต่พอถึงในช่วงของ วันที่ 13 อีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือจะมีดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้สิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์สิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไป ในช่วงนี้สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆจะมีเข้ามาหาท่านอีกครั้ง หยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือชาวราศีสิงห์นั้นดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอีกครั้ง ในช่วงของวันที่ 23 อันนี้จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีโอกาสได้สิ่งดีๆกลับมาอีกครั้งโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆการงานการเงินก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางคนนั้นอยากย้ายงานเปลี่ยนงานท่านก็ย่อมทำได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นที่มีดาว อังคารเข้าสู่ในราศีกุม ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีความสำเร็จมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตของท่านในช่วงนี้เงินทองจะหาง่ายการงาน ก็จะหาได้คล่องหยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆ คู่รักคู่ครองก็เอาอกเอาใจทำอะไรช่วยเหลือในช่วงนี้ แต่ในเรื่องของสุขภาพชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังสักหน่อยในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้นั้นที่ดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกุม ในด้านของสุขภาพและพรานามัยอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น โดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้อยู่ดีๆก็มีการปวดหัวปวดท้อง อันนี้ท่านระมัดระวังไว้อีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านใด ที่สูงอายุอันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านอาจจะเข้าห้องน้ำให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการลื่นล้มหรือว่ามีการเท้าแพลงอันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านใดที่สูงอายุในช่วงนี้โรคเก่าๆอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ความดันไขมันเบาหวาน อันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านใดที่สูงอายุ ในช่วงนี้ สรุปโดยภาพรวมแล้วในช่วงของเดือนกุมภาจะดีกว่าในช่วงของเดือนมกราในช่วงของเดือนกุมภานี้นั้นการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินการทองก็จะมีหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆรายรับรายจ่ายท่านก็จะมีเรียกว่าเงินทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่ขาดมือหรือว่าไม่ติดขัดอะไร คนที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นดวงจะมาเปิดในช่วงของเดือนกุมภาให้ท่านจะทำอะไรก็ท่านรีบทำได้เลยในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย ในเรื่องของการงานการเงินก็ดีในช่วงนี้ ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรในช่วงนี้ขอให้ท่านมีความสำเร็จคิดเงินก็ให้ไหลมากอง นึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาอยากได้อะไรก็ให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินให้หาง่ายงานให้หาคล่องทำอะไรก็ให้มีความสำเร็จนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี